สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม overview เกมที่มีชื่อว่า อาถรรพ์แห่งอาร์คัม The Card Game ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าในการรีวิวของผมในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนเนี่ยถูกทำการ spoil นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากรับรู้เกี่ยวกับเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในเกมนี้เนี่ยสามารถปิดคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่คิดว่าอยากจะดู detail แล้วก็รายละเอียดของเกมเนี่ยก็สามารถรับชมกันต่อได้เลยนะครับเกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะรู้เนื้อหาแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้อยู่เพียงแต่ว่าอารมณ์หรืออรรถรสของเราเนี่ยอาจจะมี drop ลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูเกี่ยวกับเนื้อหาในเกมนี้นะครับซึ่งการรีวิวของผมในครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ spoil ทั้งหมดของเกมนะก็จะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นเองก็อยากจะมาทำการเล่นให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆได้พอเข้าใจว่าระบบการเล่นของเกมอาถรรพ์แห่งอาร์คัม The Card Game เนี่ยมันมีลักษณะการเล่นยังไงเกมนี้ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณ TowerTactic ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ในการทำคลิปของผมในครั้งนี้แล้วก็เกมนี้เนี่ยได้รับการแปลไทยเป็นที่เรียบร้อยโดย TowerTactic เองเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเรื่องภาษาเนี่ยอยากจะเล่นเกมนี้มานานมากแต่ว่าโอ้โหซื้อไปกลัวเล่นแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถไปซื้อเวอร์ชั่นภาษาไทยได้แล้วนะครับรายละเอียดการ์ดต่างๆอะไรเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทยเลยแล้วสามารถอ่านแล้วก็อินไปกับเนื้อเรื่องได้อย่างเต็มที่เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ setup แล้วก็วิธีการเล่นเกมอาถรรพ์แห่งอาร์คัม The Card Game กันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากการ setup เนี่ยอันนี้ผมจะจำลองวิธีการ setup แบบ 2 ผู้เล่นละกันเกมนี้เนี่ยเล่นได้ 1-2 คนนะครับหรือจะเล่นคนเดียวควบคุม 2 ตัวก็ได้ก็แล้วแต่เลยเกมนี้สามารถเก็บค่าประสบการณ์ในการสร้าง deck ต่างๆอะไรได้อีกมากมายเนาะก็ใครที่อยากจะรู้ detail รายละเอียดการสร้าง deck เนี่ยก็ลองไปอ่านในคู่มืออีกทีนึงแล้วกันผมเนี่ยเพิ่งจะเคยเล่นเกมแนวนี้เป็นครั้งแรกการรีวิวของผมในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า rulebook ของเกมนี้เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับเริ่มจาก rulebook ที่เป็นคู่มือการเล่นก่อนนะครับหนึ่งเล่มแบบนี้ก็จะบอกถึงรายละเอียดต่างๆแล้วก็จะมีคู่มือที่เป็นอ้างอิงกฎตัวสัญลักษณ์อะไรตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ยสามารถเปิดอ่านคู่มืออ้างอิงกฎได้เลยซึ่งคู่มือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือที่กฎทุกอย่างเนี่ยจะอิงตามเล่มนี้เป็นหลักเลยนะครับก็ยังไงก็ถ้าเกิดจะเช็คอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมาเช็คที่คู่มืออ้างอิงกฎได้แล้วก็จะมีคู่มือที่เป็นเนื้อเรื่องนะครับโดยในกล่องหลักที่เราจะมาทำการรีวิวครั้งนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3เนื้อเรื่องย่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องการรวมพลกันจะเป็น chapter ที่1ของเกมนี้กันเนาะว่ามันจะมีลักษณะการเล่นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากวิธีการ setup เนี่ยอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราแกะกล่องเกมมาใหม่เนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาจะทำการแยก deck การ์ดไว้อย่างชัดเจนเรียบร้อยนะครับว่าตัวละครเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยเขาจะมี deck เริ่มต้นของเขาไว้เรียบร้อยโดยที่ในการ setup ของผมนี้ผมจะเล่นโรแลนด์แบงค์แล้วก็สคิดโอกูแล้วกันหยิบมา2ตัวละครนะหยิบการ์ดมา deck ใคร deck มันแบบนี้เลยจากนั้นเราทำการ shuffle deck ของตัวเองเนาะซึ่ง deck ของเขาเนี่ยก็จะมีตามจำนวนด้านหลังเนาะถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า deck ของเราเนี่ยมีการ์ดกี่ใบเนี่ยให้เราพลิกไปด้านหลังแบบนี้นะครับเขาจะบอกเลยว่าขนาดของ deck โรแลนด์แบงค์เนี่ยก็จะมี30ใบเพราะฉะนั้นอนาคตหากเรามีการจัด deck เนี่ยเราก็จะจัดได้เพียงแค่30ใบเท่านั้นแล้วก็จะมีตัวเลือกของการจัด deck ก็จะมี การ์ดผู้พิทักษ์ระดับ0ถึง5นะครับก็อ่านรายละเอียดแล้วก็จะมีข้อบังคับการจัด deck ซึ่งตัวการ์ดที่อยู่ในข้อบังคับการจัด deck เนี่ยเขาจะไม่นับรวมเป็น limit ของ deck นะก็คือมันจะเกินเป็น 30 ใบแหละเพราะว่ามันจะมีการ์ดพวกนี้เกินมาเนาะเพราะฉะนั้นการจัด deck ทุกครั้งนะครับไม่ว่าเราจะจัดยังไงก็แล้วแต่เนาะการ์ดที่เราจะทำการเล่นเสมอก็คือจะมีข้อบังคับของการจัด deck ของแต่ละตัวละครก็จะมีไม่เหมือนกันยังไงก็ไปอ่านดูแล้วกันเนาะอันนี้ผมจะเล่นแบบไม่จัด deck เนาะก็เล่นตามเริ่มต้นของเขาเนี่ยให้ deck มายังไงก็ตามนั้นเลยนะครับจากนั้นก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าลำดับการเล่นนะครับก็จะเป็นการ์ด play นั่นแหละก็จะเป็นตัวบอก phase เนาะว่าเกมนี้จะมี phase อะไรกันบ้างแต่ละผู้เล่นเนี่ยก็จะมีการ์ดกันคนละใบแบบนี้เลยสามารถดูกันได้แล้วก็จะมีโทเค็นนี่ก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ First Player แหละหรือจะเรียกเป็นโทเค็นการจัดการอะไรต่างๆนะครับเกมนี้หากมีอะไรเกิดขึ้นที่มันต้องทำการตัดสินใจเนาะและเราไม่สามารถตัดสินใจได้เราก็จะยึดผู้เล่นคนที่มีโทเค็นนี้เป็นหลักเนาะอันนี้คือโทเค็นหัวหน้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะก็ขออภัยด้วยเนาะใครที่มีโทเค็นนี้เขาบอกให้ทำอะไรก็ต้องยึดตามผู้เล่นคนนี้นั่นเองนะครับแต่จริงเกมมันเป็นเกมร่วมมือแหละใครพูดอะไรก็มันก็ทุกอย่างมันก็ต้องเห็นพ้องต้องกันอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็จะมี deck ของเราอย่างที่บอกไปเนาะเราก็ทำการ shuffle ให้เรียบร้อยแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะทำการจั่วการ์ดกันมาคนละ5ใบทีนี้เงื่อนไขของการจั่วการ์ดเริ่มเกมมาเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าถ้าเกิดเราจั่วการ์ดมาเจอการ์ดจุดอ่อนเนี่ยให้เราทำการวางไว้ข้างหน้าก่อนได้นะครับแล้วก็ทำการจั่วใหม่นะครับก็เหมือนเป็นการ re-hand เริ่มต้นหรือถ้าเกิด5ใบแรกที่เราไม่พอใจเนี่ยเราก็สามารถทำการวางไว้ก็จั่วขึ้นมาใหม่อีก5ใบก็ได้นะครับแล้วหลังจากที่เราได้การ์ด5ใบเริ่มต้นที่พอใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการ shuffle กลับไปที่ deck เราเหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับผู้เล่นทั้งสองคนนี้ก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับต่อมาเราจะมาดูในส่วนของตัวเนื้อเรื่องกันนะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับเราก็จะมีนี่เขาก็จะมี deck มาให้เลยนะครับซึ่งเกมเนี่ยเขาก็ทำการแยกมาแล้วว่าเนื้อเรื่องอย่างหน้ากากแห่งรัตติกาลนี่เขาจะมีชุด deck การ์ดของเนื้อเรื่องนั้นมาให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ทำการแกะออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำการรวมการ์ดกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเราจะมาดูว่าการ์ดไหนเป็นเนื้อเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องเปิดคู่มือของเนื้อเรื่องเนาะแล้วก็เปิดไปที่หน้าที่2เนี่ยเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าเราจะต้องใช้การ์ดอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ผมก็ทำการเตรียมการ์ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกที่เราต้องดูเลยก็คือ deck สถานการณ์ซึ่งในแต่ละเรื่อง deck สถานการณ์จะมีกี่ใบนั้นผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าใน chapter แรกการรวมพลเนี่ย deck สถานการณ์เขาจะมี3ใบแล้วก็จะมี deck องค์มีด้วยกันทั้งหมด3ใบเวลาเรามาเรียงนะครับเราก็ต้องเรียงจากตัวที่เป็น 1A นี่เขาจะมีบอกนะครับ 1A 2A แล้วก็ 3A deck สถานการณ์เนี่ยเอาวางไว้ทางด้านซ้ายแบบนี้แล้วก็ deck องค์ก็มีเหมือนกันนะครับ 1A 2A 3A ก็ทำการเรียงกันไว้แบบนี้แล้ววางไว้ทางด้านขวาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องให้เราทำการอ่านนะครับเราก็ทำการอ่านเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเราถึงมาทำการรวมตัวกันนะที่นี่อะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวที่บอกว่าโทเค็นโกลาหลที่อยู่ในถุงของเราเนี่ยมันจะมีความหมายยังไงกันบ้างการ set token โกลาหลเนี่ยเราก็ดูในคู่มือเลยนะครับเขาจะบอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่ถ้าเกิดเราเล่นแบบง่ายแบบยากอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะครับถ้าเล่นครั้งแรกอันนี้ผมก็แนะนำให้เล่นแบบง่ายไปก่อนให้เราเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการเล่นของแต่ละ action อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยเล่นแบบโหมดยากก็ได้นะครับอันนี้ก็มาวางไว้ทางด้านซ้ายของ deck สถานการณ์ต่อมาก็จะมีการ์ดที่เรียกว่าอุปสรรคนะครับก็จะเป็นการ์ดที่ผู้เล่นจะต้องเผชิญอยู่แล้วในทุกๆรอบนะครับด้านหลังของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เตรียมในส่วนของตัวการ์ดอุปสรรคมาไว้ทั้งหมดแล้วก็ทำการ shuffle วางเป็นกอง deck ไว้แบบนี้แต่ที่บอกไปถ้าเกิดเราเก็บการ์ดนี้ผสมปนเปกันไปมั่วเนี่ยก็อย่าลืมไปดูในคู่มือเขาจะมีบอกเลยการ์ดไหนที่ต้องใช้อะไรในการเล่นเนื้อเรื่องไหนกันบ้างแต่ผมแนะนำว่าหลังจากที่เราทำการเล่นจบแล้วเนี่ยการ์ดเนี่ยก็พยายามเก็บในถุงที่เป็นเนื้อเรื่องของเขาไปเลยเนาะไม่ต้องไปปนกันนะเพราะว่าการ์ดอุปสรรคเนี่ยมันเนื้อเรื่องใครเนื้อเรื่องมันอยู่แล้วนะเท่าที่ผมลองดูมานะถ้าเกิดผมอธิบายผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของตัวการ์ดที่ต้องแยกออกมานะครับในคู่มือเขาก็จะบอกนะครับว่าเราต้องทำการแยกการ์ดอะไรออกมาบ้างอย่างเช่นการ์ดใบนี้ครับก็คือนักเวทกูลแล้วก็ลิต้าเชสเตอร์นะครับอันนี้เราต้องแยกออกมา2ใบก่อนแล้วเขาจะมีบทบาทอะไรยังไงเนี่ยเราก็ต้องคอยเล่นลงไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็จะรู้นะครับว่า2ตัวนี้เขาจะออกมาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องยังไงบ้างเราก็ทำการแยกไว้ก่อนแล้วก็การ์ดอย่างสุดท้ายนะครับนั่นคือการ์ดสถานที่นะครับการ์ดสถานที่เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด2ด้านจะมีด้านที่เป็นล็อกแบบนี้กับด้านที่เป็นไม่ได้ล็อกนั่นเองด้านที่เป็นล็อกหมายความว่าสถานที่นั้นโผล่ออกมาแล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในด้านหลังสถานที่นั้นนะครับหลังจากมีตัวละครของผู้เล่นคนไหนเดินเข้าไปในสถานที่นั้นเนี่ยเราก็ทำการพลิกการ์ดนั่นเองมันก็เราก็ไขเข้าห้องไปเนาะซึ่งใน chapter แรกเนี่ยเขาจะบอกว่าเราจะอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าห้องทำงานเราก็ต้องทำการเตรียมการ์ดสถานที่ห้องทำงานเนี่ยมาวางไว้มันเป็นด้านล็อกแบบนี้แต่ว่าเราเริ่มต้นกันที่ห้องนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะพลิกไปที่เป็นด้านที่ไม่ได้ล็อกทันทีจากนั้นให้สังเกตตัวการ์ดนะครับการ์ดเนี่ยจะมี2 point ที่เราต้องทำการคอยดูนะครับ point ด้านซ้ายเนี่ยก็คือค่าซ่อนเร้นนะครับมันจะมีโทเค็นเบาะแสเนี่ยอยู่ในห้องนั้นเนี่ยเวลาเราทำการเช็คอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะอิงตามค่าที่อยู่ทางด้านซ้ายของห้องนี้นั่นเองแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าโทเค็นเบาะแสเนี่ยจะเกิดที่ห้องนี้ทั้งหมดกี่อันให้เราดูว่ามันเป็นหมายเลขอะไรแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับรูปหัวคนอะไรสักอย่างนึงแหละนั่นคือจำนวนผู้เล่นเนาะอันนี้หมายความว่าถ้าเกิดเราเล่นกัน2ผู้เล่นมันก็จะกลายเป็น2คูณ2เป็น4เพราะฉะนั้นโทเค็นเบาะแสเนี่ยก็จะวางทั้งหมด 4 อันนั่นเอง เกมนี้จะมีโทเค็นด้วยกันทั้งหมดประมาณ 5 อย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโทเค็นเบาะแส โทเค็นเบาะแสเนี่ยจะเป็นโทเค็นสีเขียวแบบนี้ ด้านหลังสีแดงแบบนี้ก็จะเป็นโทเค็นหายนะนั่นเอง ทีนี้การวางโทเค็นเบาะแสเราจะวางด้านสีเขียวเนาะ ในห้องทำงานก็จะมีโทเค็นเบาะแสเกิดมาเท่ากับจำนวนผู้เล่นคูณ 2 ก็เป็น2คูณ2เป็น 4 ก็เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีโทเค็นที่เป็น damage เกี่ยวกับทางกายภาพนะครับ ก็จะเป็น damage สีแดงแบบนี้ ต่อมาก็เป็น damage เกี่ยวกับทางสภาพจิตใจนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมในตระกูล Arkham Horror ก็จะรู้ดีนะครับว่าเกมนี้เนี่ยก็จะมี damage อยู่ 2 แบบนะครับ ก็ถ้าเป็นสภาพจิตใจเนี่ยก็จะเป็น damage สีฟ้านั่นเอง แล้วก็จะมีโทเค็นเสบียงนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นโทเค็นที่เราใช้ในการเล่นการ์ดต่างๆนั่นเอง เริ่มเกมมาผู้เล่นแต่ละคนก็จะได้โทเค็นเสบียงกันไปคนละ 5 อันแบบนี้ นี่ผมก็เอามาวางไว้สำหรับผู้เล่นแต่ละคนนะครับ ได้รับไปคนละ 5 อันแบบนี้แค่นี้เองนะครับ ในส่วนของวิธีการ set up เกมอาถรรพ์แห่ง Arkham The Card Game เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของวิธีการเล่นอาถรรพ์แห่ง Arkham The Card Game เนี่ยมันจะมีวิธีการเล่นประมาณยังไงบ้างนะครับ
ถ้าเพื่อนๆเป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเล่นบอร์ดเกมที่สนุกสนานและเพลิดเพลินคงไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้มากกว่าร้าน Castle Black อย่างแน่นอน ร้านบอร์ดเกมที่จะรวบรวมบอร์ดเกมต่างๆ ไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมปาร์ตี้ เกมยูโร หรือแม้แต่เกมหายาก รวมถึงเกม Ameritrash ก็จะถูกมัดรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ที่นี่จะมีเหล่าน้อง GM ที่จะมาคอยดูแลอย่างดี เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกๆคนจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของพวกเรา อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง
มาถึงในช่วงของวิธีการเล่นเกมอาถรรพ์แห่งอาคัม The Card Game นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะจบเกมด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับจบเกมด้วยเนื้อเรื่องแบบแย่จบเกมด้วยเนื้อเรื่องแบบดีอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่การ์ดเหตุการณ์เนี่ยเปิดถึงใบสุดท้ายเนี่ยมันก็จะจบเกมอันนี้ก็คือด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการจบเกมแบบแย่นะเป็นแบบเรื่องราวแบบหดหู่อะไรประมาณนี้ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการจบเกมแบบเนื้อเรื่องแบบดีนั่นเองเราก็ต้องเป็นคนกำหนดนะครับว่าเราจะให้มันจบเกมแบบไหนก็ต้องพยายามให้มันจบเกมแบบดีให้ได้นะครับซึ่งการจบเกมแบบดีก็ไม่มีอะไรครับเราก็ต้องดูว่าในการ์ดองค์เนี่ยเขามีเงื่อนไขในการทำยังไงกันบ้างอย่างเช่นในตัวใบแรกเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถวางโทเค็นเบาะแสลงไปในการ์ดองค์ได้นะครับ2คูณตามจำนวนผู้เล่นเนาะก็เมื่อไหร่ก็ตามที่วางลงไปได้4ชิ้นได้เนี่ยเราก็จะผ่านในส่วนของตัวการ์ดองค์ใบแรกเวลาเราผ่านปุ๊บเราแค่เปิดดูแล้วก็ดูอ่านในส่วนของตัวการ์ดองค์ใบถัดไปว่ามันมีเงื่อนไขในการเคลียร์ภารกิจของการ์ดองค์ยังไงกันก็ลองอ่านดูอีกทีแล้วกันอันนี้ผมจะให้ดูแค่บางส่วนจริงๆเพราะผมกลัวมากว่ามันจะเป็นการ spoil ผู้เล่นที่มาดูเนาะแล้วพอไปเล่นจริงเนี่ยมันอาจจะไม่สนุกก็ได้นะครับส่วนการจบแบบแย่เนี่ยมันจะเป็นยังไงคือทุกรอบนะครับหลังจากที่เราเล่นจบรอบปุ๊บเนี่ยใน phase ที่1เนี่ยเราจะเอาในส่วนของโทเค็นหายนะเนี่ยมาวางบนการ์ดเหตุการณ์เสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่โทเค็นหายนะเนี่ยวางอยู่บนการ์ดเหตุการณ์เนี่ยครบตามจำนวนที่การ์ดมันบอกปุ๊บมันก็จะ solve หน้านั้นทันทีนะครับเราก็ต้องอ่านดูว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงกันบ้างก็คือหยิบการ์ดมาแล้วก็เปิดด้านหลังมันจะมีเขียนบอกเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนก็คือแน่นอนเกมนี้เป็นภาษาไทยนะมันทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจในเรื่องเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็อินไปกับมันได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายลืมบอกไปนะครับในช่วงตอน setup ก็จะมีการ์ดตัวละครเนาะมันก็จะมาวาง mark ไว้แบบนี้นะครับว่าเราเนี่ยกำลังอยู่ห้องนี้นั่นเองหลังจากที่เราทำการเล่นเสร็จเรียบร้อยในรอบนั้นเนี่ยเราจะทำการพลิกการ์ดตัวละครไว้แบบนี้เพื่อเป็นตัวบอกว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยได้ทำ action เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือผู้เล่นอีกคนหนึ่งในการทำ action เดี๋ยวพอเล่นจบหนึ่งรอบปุ๊บมันก็จะทำการ reset กลับมาไว้เหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับก่อนช่วง setup แล้วก็ตัว flow การเล่นนะครับทีนี้ใน 1 รอบการเล่นนะครับเกมนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น4 phase เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตาม play ตรงนี้เลยนะครับซึ่ง phase แรกนะครับเราจะเริ่มด้วย phase Mythos นะครับซึ่ง Mythos เนี่ยจะเป็น phase ที่ในรอบแรกเนี่ยจะ skip ข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงในรอบถัดไปแล้วกันนะครับว่า phase Mythos เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมาในช่วง phase ที่2นั่นคือช่วงของการสืบสวนนะครับการสืบสวนเนี่ยเราก็ทำการเลือกเลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบนั้นคือเกมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ first player นะอันนี้การเล่นจริงๆเนี่ยเราก็เลือกได้คนนี้อยากทำ action ก่อนคนนี้อยากทำ action ก่อนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะให้ใครทำก่อนซึ่งในช่วงการสืบสวนเนี่ยจะมี action ที่เราสามารถทำได้ด้วยกันทั้งหมด7อย่างเดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดอีกทีนึงว่า action ทั้ง7อย่างเนี่ยมันทำอะไรกันบ้างโดยเราจะมี action point เพียงแค่3 action point แค่นั้นเองเราก็ทำ3 action point เสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ผู้เล่นคนถัดไปทำอีก3 action point พอผู้เล่นทุกคนทำ3 action point เรียบร้อยปุ๊บเราจะเข้าสู่ในช่วงของ phase ที่3ก็คือ phase ของศัตรูเนี่ยก็คือการศัตรูต่างๆที่มันอยู่ในห้องเดียวกันที่มันเข้าปะทะกับเราอยู่มันก็จะตีเราอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องลองดูนะครับการโจมตีของศัตรู มีค่อนข้างหลากหลายมากนะครับศัตรูบางตัวเนี่ยอยู่เฉยๆศัตรูบางตัวเนี่ยใครเข้ามาในห้องก็ตีเราศัตรูบางตัวเนี่ยจะเดินตามล่าหาผู้เล่นที่อยู่ห้องใกล้เขาที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองไปอ่านดูนะครับว่าศัตรูจะมีทักษะอะไรยังไงกันบ้างนะครับต่อมาหลังจากที่ศัตรูทำการโจมตีเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะเข้าสู่ในช่วงของการเตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งการเตรียมตัวเราก็ทำการ reset action การ์ดตัวละครของเราก็จะทำการพลิกกลับมาไว้เหมือนเดิมจากนั้นก็การ์ดที่หมดสภาพอยู่เกมนี้แหละเวลาการ์ดที่มันหมดสภาพนะครับมันจะทำการ tap 90 องศาเนี่ยเกมนี้เนี่ยศัตรูหรือการ์ดบางใบเนี่ยเวลามันใช้งานแล้วมันบอกว่าเกิดการหมดสภาพปุ๊บมันจะทำการ tap การ์ดไว้แบบนี้ 90 องศาเนาะในช่วงของเตรียมตัวเนี่ยเราจะทำการ tap การ์ดตั้งขึ้นไว้เหมือนเดิมนั่นเองนะจากนั้นผู้เล่นแต่ละคนนะครับจะได้ทำการจั่วการ์ดจากกองจั่วกันเนี่ยคนละ1ใบแล้วก็เราจะได้โทเค็นทรัพยากรเนี่ยคนละ1ชิ้นนะครับจากนั้นให้เราดูว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมีการ์ดบนมือเกิน8ใบหรือไม่นะครับถ้ามีการ์ดเกิน8ใบก็จะต้องทำการทิ้งให้เหลือ8ใบนั่นเองแล้วก็เราจะวนกลับไปที่ phase แรกอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือช่วงของ Mythos phase ในช่วงของ Mythos phase จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างแรกเลยเราจะต้องทำการวางโทเค็นหายนะลงบนการ์ดเหตุการณ์1อันเสมอนะครับทุกครั้งที่วนมาในช่วง Mythos เนี่ยมันจะทำอย่างนี้เสมอนะครับจากนั้นเราก็ต้องมาคอยดูด้วยในการ์ดสถานการณ์เนี่ยมันมีโทเค็นหายนะครบตามจำนวนที่การ์ดระบุไว้หรือไม่นะครับถ้ามีตามที่การ์ดระบุไว้เนี่ยเราก็ทำการ solve ทันทีนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยการพลิกไปด้านหลังแล้วก็อ่านเรื่องราวไปนั่นเองนะครับจากนั้นเราจะให้นักสืบแต่ละคนเนี่ยทำการจั่วในส่วนของตัวการ์ดอุปสรรคกันคนละ1ใบซึ่งการ์ดอุปสรรคก็จะเป็นเรื่องราวแย่ๆนะครับจั่วมาแล้วโอ้โหเกิดเหตุการณ์กลัวจนตัวแข็งอะไรแบบนี้นะครับเจอศัตรูอะไรเนี่ยก็ต้องโจมตีสู้ศัตรูกันไปศัตรูเนี่ยมันจะจ้องกันทีละคนนะถ้าตีคนนี้อยู่คนนี้ก็สามารถมาตีช่วยได้แต่ถ้าเกิดไม่มาช่วยในช่วงของศัตรูเนี่ยศัตรูเนี่ยก็จะโจมตีผู้เล่นที่เขาจ้องไว้อยู่แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือในช่วงของ Mythos ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าการทดสอบ skill ไม่ว่าเราจะทำการเช็คอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องทำการจั่วถุงที่เรียกว่าถุงโกลาหลหรือ Chaos Bag ตรงนี้นะครับเวลาเราจั่วมานะครับมันก็จะมีโทเค็นต่างๆมากมายนะครับจะมีโทเค็นอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็จะมีโทเค็นลบบวกต่างๆนะครับนั่นก็คือจะทำให้ค่า skill ของเราเนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วก็ถ้าบวกก็คือค่า skill ของเราเนี่ยก็มากขึ้นเราก็ต้องดูเลยว่าเราทำการเช็คอะไรโดยการทดสอบเช็คเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านเนี่ยก็คือค่าในการทดสอบเช็คของเราต้องมีค่าเท่ากับหรือมากกว่าสิ่งที่เราทำการทดสอบนะครับเราจะถือว่าผ่านนะครับแต่ถ้าเกิดค่าทดสอบของเรามีน้อยกว่าจะถือว่า fail ทันทีซึ่งการ fail เนี่ยก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นทำให้เราแบบเสีย action ฟรีๆอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะมีโทเค็นที่เป็นหัวกะโหลกนะครับโทเค็นที่เป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็โทเค็นที่เป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับโทเค็นที่เป็นสีแดงนี้บอกไปเลยนะครับนั่นคือโทเค็นที่เรียกว่า fail ครับยังไงก็คือ fail เช็คอะไรมา fail แน่นอนนะครับไม่ต้องดูเลยต่อให้ผลของเราจะมีมากขนาดไหนก็คือ fail ไปเลยต่อมาในส่วนของตัวโทเค็นสีเขียวแล้วก็ตัวโทเค็นสีแดงที่เป็นหัวกะโหลกแบบนี้ก็ให้เราดูว่าตัวการ์ดเหตุการณ์ของเรื่องราวนั้นที่เราสุ่มมาเนี่ยมันบอกอะไรเรานะครับมันจะเสียค่าพลังเท่าไหร่ลบอะไรพลังเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี โทเค็นอีกอย่างหนึ่งจะเป็นโทเค็นที่คล้ายๆกับรูปอะไรไม่รู้ มันจะเป็นโทเค็นที่อิงกับความสามารถตัวละครนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจั่วได้โทเค็นนี้ปุ๊บเราก็มาอ่านที่พลังของตัวละครเรา โดยที่ไอตัวพลังพวกนี้แหละก็จะเป็นตัวบอกในเรื่องของตัว skill ต่างๆ value ที่เราได้มาเนี่ยมันจะทำให้เราได้เพิ่มขึ้นได้น้อยลงอะไรก็ลองอ่านที่การ์ดนี้แล้วกันนะครับ การเล่นแบบยากการเล่นแบบง่ายเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการ solve ของตัวโทเค็นโกลาหลเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่เลยแต่ละบทแต่ละ chapter เนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเวลาเราจั่วเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่เรา solve เสร็จปุ๊บก็เอาคืนถุงไปไว้เหมือนเดิมแค่นี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการทดสอบ skill นะครับซึ่งการทดสอบของ skill ในเกมนี้ของเรานะครับก็อิงตามตัวละครของเราเนี่ยเกมนี้มันจะมีค่าพลังอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 อย่าง อย่างแรกเลยก็จะมีการทดสอบพลังใจ ซึ่งพลังใจนี่ผมไม่แน่ใจนะเล่นเล่นไปรอบเดียวยังไม่เจอนะพลังใจมันต้องทดสอบกับเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจต่อมา อันที่ 2 ก็คือการทดสอบค่าความฉลาด การทดสอบนี่จะเป็นการทดสอบในกรณีที่เราจะไปทำการหาเบาะแสที่อยู่ในห้องนั้นที่เราอยู่นั่นเอง เวลาทำการทดสอบเนี่ยค่าพลังของเราเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับค่าพลังซ่อนเร้นที่อยู่ในห้องของแต่ละห้องด้วยนะครับแต่แต่ละห้องเนี่ยจะมีค่าความซ่อนเร้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่เลยต่อมาคือรูปกำปั้นอันนี้ก็จะเป็นค่าที่เราใช้ทำการทดสอบในเรื่องของเวลาที่เราทำการโจมตีนั่นเองเวลาทำการโจมตีปุ๊บตัวกำปั้นของเราเนี่ยต้องมากกว่าศัตรูหรือเท่ากับนะครับเราถึงจะโจมตีสำเร็จต่อมาก็จะเป็นรูปรองเท้าก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับการที่เราจะทำการหลบหนีศัตรูนะครับก็ต้องทำการทอยออกมา ก็ศัตรูแต่ละตัวก็จะมีตัวนี้บอกอยู่นะครับว่าการหลบหนีเนี่ยต้องทอยให้ได้เท่ากับหรือมากกว่าเลขอะไรก็ยึดตามนี้นะครับถ้าเกิดเราหลบหนีได้เนี่ยในช่วงของ phase ศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะไม่โจมตีเรานะครับศัตรูจะอยู่ในสภาวะหมดสภาพนั่นเองนี่ก็คือ 4 ทักษะ skill นะครับที่ในเกมนี้จะมีการทดสอบ ซึ่งการทดสอบแต่ละอย่างเนี่ยบางอย่างก็ต้องดูเอานะครับในส่วนของอุปสรรคเนี่ยบางครั้งก็มีนะครับเช่นแบบเจออุปสรรคที่เรียกว่าทำให้เราตัวแข็งอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นการทดสอบพลังใจถ้าเกิดผมจำไม่ผิดก็ต้องทำการทดสอบให้ได้ตามตัวการ์ดที่ระบุไว้อะไรนี่แหละนะครับมันจะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเราต้องทำการทดสอบอะไร อันนี้ก็คือ flow คร่าวเนี่ยเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับเล่นกันไปเรื่อยจนเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันแล้วแต่การ์ดเหตุการณ์ทำงานก็ solve การ์ดเหตุการณ์การ์ดองค์ทำงานก็ resolve การ์ดองค์นะครับถ้าเราทำการ solve ไปถึงใบสุดท้ายปุ๊บก็จะเป็นการจบเรื่องของเนื้อเรื่องนั้นนะครับเวลาเราทำการจบเรื่องปุ๊บก็ให้เราไปดูในคู่มือของเนื้อเรื่องด้านในเนี่ยก็จะมีบอกอยู่นะครับผมไม่ได้เปิดดูนะบ่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะมีบอกอยู่เวลาเนื้อเรื่องมันจบปุ๊บเราจะ solve เนื้อเรื่องเป็นยังไงเราก็อ่านเนื้อเรื่องต่อไปแล้วเข้าสู่ chapter ต่อไปก็ได้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็ต้องบอกว่าเกมตระกูลอาร์คัมเนี่ยเขาทำมาจากนวนิยายของ HP Lovecraft นะครับก็มีหลากหลายเกมทำออกมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Arkham Horror ก็มีนะครับมี LCG เนี่ยอันนี้มีการ์ดเกมมีโอ้โหตัวที่เป็น Unfathomable เนี่ยก็มาจาก HP Lovecraft ทั้งนั้นนะครับซึ่งนวนิยายเนี่ยโอ้โหถูกเอาไปทำเป็นเกมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีตัวเสริมกล่องหลักอัปเกรดการ์ดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับใครที่อยากจะเข้าวงการของเกมอาถรรพ์แห่งอาร์คัมเนี่ยต้องเตรียมใจกันไว้นิดนึงแล้วก็ต้องมาช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับเพราะเราต้องหวังว่า TowerTactic เนี่ยจะต้องแปลต่อไปนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว action ที่มีอยู่ในเกมนี้กันนะครับว่าในช่วงของ phase สืบสวนเนี่ยมันมี action อะไรให้เราเลือกทำบ้างอย่างแรกเลยก็คือ Action จั่วการ์ดครับใช้ใน action point จั่วการ์ดขึ้นมือมาแค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมา action ที่2ก็คือการเล่นการ์ดครับการเล่นการ์ดจะมีเยอะแยะมากมายเล่นการ์ดเพื่อสวมใส่เล่นการ์ดเหตุการณ์เล่นการ์ดอะไรก็แล้วแต่เวลาจะเล่นการ์ดแต่ละครั้งให้เราดูมุมซ้ายบนนะครับเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่ว่าเราต้องทำการจ่ายในส่วนของตัวเสบียงโทเค็นเนี่ยหรือทรัพยากรของเราเนี่ยทั้งหมดกี่ชิ้นก็ตอนที่เราจะเล่นการ์ดซึ่งการเล่นการ์ดเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเล่นเป็นการ์ดเหตุการณ์หรือว่าเล่นแบบสวมใส่นะครับซึ่งตัวละครของเราเนี่ยก็จะมีการสวมใส่ได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อสวมใส่มือนะครับซึ่งเราลองไปดูในคู่มือนะครับเขาจะเขียนบอกว่าอะไรเวทมนต์ของเราจะมีได้กี่เวทมนต์มือของเรามี2ข้างได้แค่2ชิ้นมีในส่วนของตัวเสื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่สามารถสวมใส่ได้เกิน limit เด็ดขาดนะครับมันก็จะมีการ์ดบางใบที่ไม่นับเป็นการ์ดสวมใส่เป็นเรียกว่าสวมใส่ก็จริงแต่ว่าเป็นสวมใส่ที่ไม่แบบ special เฉพาะเจาะจงในการใส่ลงไปในตัวละครของเราแต่ว่ามันก็จะวางไว้อยู่หน้าเราเนี่ยแหละลองอ่านเพิ่มเติมดูอีกทีนึงละกันอันนี้คือในเรื่องของการเล่นการ์ดใน action ที่2นะครับ action ที่3ก็คือการเดินเราจะสามารถเดินไปในพื้นที่ที่ติดกันได้นะครับวิธีการเดินของเกมนี้ก็ให้ดูเลยมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับว่าห้องนี้เนี่ยมันสามารถเดินไปห้องไหนบ้างอย่างเช่นถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีห้องที่มันเป็นโถงทางเดินมานะครับจะสังเกตได้ว่าโถงทางเดินของเราเนี่ยสามารถไปห้องไหนได้บ้างก็จะดูสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับสามารถไปที่ห้องที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมได้สามเหลี่ยมคืออะไรนี่สามเหลี่ยมคือห้องใต้หลังคาก็ดูที่มุมบนซ้ายของห้องนั้นนะครับเนี่ยเราก็สามารถเดินไปได้เองเวลาเราเดินไปปุ๊บห้องที่ปิดอยู่ก็จะเปิดมาเนาะหลังจากเปิดมาก็ทำอย่างตอน set up แหละมันจะมีโทเค็นเบาะแสอะไรเกิดขึ้นมาก็ทำการเอาโทเค็นเบาะแสมาวางไว้บนการ์ดนั้นแค่นั้นเองนะครับอันนี้คือ action ที่เรียกว่าการเดินต่อมาที่เรียกว่า action การใช้งานการ์ดนะครับการ์ดใบไหนที่มีคำศัพท์ที่เรียกว่าการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถใช้งานของการ์ดใบนั้นได้นะครับแล้วก็เวลาเราใช้งานไปแล้วเนี่ยการ์ดนั้นเนี่ยก็จะถูกอยู่ในสถานะหมดสภาพเหมือนกับว่าเราใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบหน้ามันก็จะ reset ขึ้นมาใหม่นะครับต่อมาก็คือ action ที่เรียกว่าสืบสวนนะครับเวลาที่เรายืนอยู่ในพื้นที่ที่มีโทเค็นเบาะแสอยู่แล้วเราอยากจะสืบสวนเนี่ยเราก็ทำการเช็คทักษะนะครับก็คือเราต้องใช้ทักษะการชาญฉลาดของเรานั่นแหละก็คืออันที่2เนี่ยทำการเช็คเวลาเช็คก็ทำการจั่วเลยนะครับแล้วก็มาดูว่าผลของตัวโทเค็นของเราที่มันจะเกิดผลกับผมจั่วได้นี่มาโอ้โหสุดยอดเลยมีแค่เดียวก็จั่วได้นะครับนี่คือ fail ทันทีนะครับถ้าค่าทักษะของเรามีค่าเท่ากับหรือมากกว่าเราจะสามารถทำการสืบสวนสำเร็จนั่นเองเวลาสืบสวนสำเร็จปุ๊บเราก็จะเอาโทเค็นเบาะแสเนี่ยมาวางไว้ที่ตัวเราแบบนี้ซึ่งในการ์ดองค์อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถส่งในส่วนของตัวโทเค็นเบาะแสเนี่ยลงไปบนการ์ดนี้ตอนไหนก็ได้นะครับเราก็สามารถแบบส่งมาได้เลยเป็น free action เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีครบตามจำนวนผู้เล่นคูณ2นะครับสำหรับการ์ดองค์ในเรื่องแรกเนี่ยมันก็จะทำการ save เนื้อเลือดของฝั่งการ์ดองค์นั่นเองอันนี้คือ action การสืบสวนนะครับต่อมาก็คือ action การต่อสู้หรือเข้าปะทะนะครับการเข้าปะทะมันก็จะมีหลากหลายนะครับสมมติว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยจ้องผู้เล่นคนนี้อยู่ผู้เล่นคนนี้นะครับโรแลนด์แบงค์บอกอยากจะทำการ ช่วยสกิทโอกูนะครับเราก็สามารถเลือกโจมตีศัตรูตัวนี้ได้นะครับหลังจากที่เราทำการเลือกโจมตีศัตรูตัวนี้ศัตรูตัวนี้ก็จะมาจ้องตัวละครตัวเรานะครับมันจะมีพื้นที่อยู่ข้างบนเราแบบนี้นะครับก็คือเป็นพื้นที่วางการ์ดศัตรูนะศัตรูเขาจะจ้องคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะครับเท่าที่ผมรู้มานะยังไม่ได้เล่นกันเยอะนะครับเลยไม่รู้ว่ามันจะมีศัตรูที่สามารถแบบโจมตีแบบ AOE หรือเปล่านะครับก็อันนี้เท่าที่เล่นมาใน chapter แรกมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเราสามารถไปโจมตีศัตรูเพื่อนมาเพื่อมาให้มันจ้องเราแทนก็ได้นะครับเวลาเราทำการโจมตีก็อย่างที่บอกไปเราต้องทำการดูในส่วนของ skill check ที่มันเป็นรูปหมัดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวละครของศัตรูอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับเนี่ยเขาจะมีค่าหมัดอยู่แบบนี้อย่างเช่นตัวละครตัวนี้ต้องทำการเช็ค skill ของเราเนี่ยให้มีค่าเท่ากับ 4 หรือมากกว่าเราถึงจะโจมตีสำเร็จนะครับแล้วศัตรูมีเลือดเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะมีเลือดเขียนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเลือด5นะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวบอสนะครับไอ้นักบวชกูเนี่ยมันจะเป็น5คูณ2ก็คือมีเลือดเนี่ยเท่ากับ10นั่นเองบางตัวลูกกระจอกกิกกี้ของเขานี่อยู่ในกล่องนี้ก็จะเลือดจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสใหญ่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือการโจมตีถ้าโจมตีมาสำเร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างถัดมาก็คือการหลบหนีนะครับเวลาเราอยู่ในห้องที่มีศัตรูอยู่นะครับหรือศัตรูกำลังโจมตีเราอยู่เนี่ยแหละเราสามารถทำการหลบหนีได้เวลาเราหลบหนีเนี่ยเราต้องทำการทดสอบ skill check ที่เป็นรูปรองเท้าแบบนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องทำการทดสอบ skill ให้มีค่าเท่ากับหรือมากกว่าเราจึงจะหลบหนีสำเร็จเวลาเราหลบหนีสำเร็จปุ๊บศัตรูที่จ้องเราอยู่สมมติว่าศัตรูตัวนี้จ้องผู้เล่นคนนี้อยู่หลังจากที่เราทำการหลบหนีศัตรูสำเร็จปุ๊บศัตรูจะ tap ไว้แบบนี้แล้วเราก็สามารถเล่น action อื่นตรงห้องนั้นหรือเดินออกไปก็ได้ศัตรูจะไม่ทำการโจมตีใครเด็ดขาดในช่วงของ phase ศัตรูก็ตามนะครับแต่ว่าถ้าศัตรูตั้งอยู่แบบนี้ใครเดินเข้ามามันก็วิ่งเข้าใส่รอโจมตีใน phase 3ได้ทันทีแล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในห้องของศัตรูที่จ้องมองเราอยู่เนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นได้เลยนะถ้าเกิดเราไม่หลบหนีมันเนี่ยเราก็ต้องทำได้อย่างเดียวก็คือตีมันนั่นแหละจนกว่ามันจะตายโอเคอันนี้ก็คือ action สุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการหลบหนีนะครับแล้วก็ไปดูอีกทีนึงนะครับในตัวละครของเรานี่ก็จะมีบอกอยู่นะครับว่ามีเลือดเท่าไหร่แล้วก็มีสภาพจิตใจอยู่เท่าไหร่ถ้าเกิดเรามีอย่างใดอย่างหนึ่งครบตามจำนวนที่มันบอกนะครับตัวละครตัวนั้นจะเสียชีวิตทันทีแล้วก็เกมก็จะจบลงทันทีนะครับถ้าเกิดมีใครเสียชีวิตนะน่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ผมขอโทษด้วยถ้าเกิดผมพูดผิดยังไงผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันจบหรือมัน game over จากการที่มีผู้เล่นเสียชีวิต1คนหรือเปล่านะครับถ้าพูดผิดขออภัยด้วยจริงๆโอเคแล้วก็ประมาณนี้ในส่วนของวิธีการเล่นเนี่ยเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยอย่างที่ผมบอกเนาะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะการจบเรื่องด้วยเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะครับเกมก็จะดำเนินต่อไปนะครับเราก็ทำการ solve อ่านเรื่องราวอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เริ่มเล่นในส่วนของ chapter ใหม่หรือเราจะเอาตัวละครตัวเดิมวนกลับมา chapter เก่าก็ได้นะครับทำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่จริงๆน่าจะทำได้แหละแล้วแต่เลยนะครับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเกมอาถรรพ์ The Arkham เนี่ยก็สามารถมาพิมพ์บอกที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับต้องบอกตรงๆว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมที่ตามสไตล์ผมเล่นสักเท่าไหร่นะแต่ว่าพอไปเล่นครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่า พอมันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายเนาะเราสามารถแบบอ่านเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละ chapter เนี่ยทำให้เราอินได้ง่ายยิ่งขึ้นนะเพียงแต่ว่าเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะเน้นกับการครับเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเล่นได้แบบเป็นเหมือน RPG ได้แหละเพียงแต่ว่ามันไม่มีบอร์ดไม่มีอะไรยุ่งยากในการ set up นะครับมันจะมีแต่การ์ดล้วนๆแล้วก็เห็นแบบนี้นะครับการเล่นด้วยพื้นที่ area จริงๆเนี่ยการ์ดมันมีเยอะมากๆเดี๋ยวพอเราเข้าสู่ สภาวะ stage ถัดไปเนี่ยไอห้องมันเปิดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเปิดแบบมีเยอะมากมายไหนจะมีมอนที่มาเจอเราไหนจะมีการ์ดตัวอุปสรรคที่มันมาวางไว้ข้างหน้าเราอีกโหเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เห็นแบบนี้เนี่ยใช้พื้นที่พอสมควรเลยนะถ้าเกิดเราเล่นกันไปหลังๆเนี่ยแล้วก็มันจะมีเรื่องของการจัด deck ที่ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็กิมมิคสำคัญของเกมนี้มากๆเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยมันจะมีการอัปเกรด skill แล้วก็เก่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเนาะก็ลองไป เรียนรู้เกี่ยวกับการอัปเกรดอีกทีนึงแล้วกันอันนี้ผมยังไม่เคยลองอัปเกรดอะไรมากมายเพราะว่ายังเล่นไปด้วยแบบจำนวนชั่วโมงแล้วก็ค่าประสบการณ์ของผมเนี่ยยังต่ำอยู่มากนะยังไงก็เดี๋ยวจะลองไปหัดเล่นเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแบบเขียนรีวิวเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็ขอบคุณ TowerTactic ที่อุตส่าห์ทำเกมนี้มาให้ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อเกมนี้ก็สามารถติดต่อหาสั่งซื้อได้ตามร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีตัวเสริมเยอะแยะมากมายเพื่อนๆคนไหนที่เล่นแล้วสนุกเนี่ยเดี๋ยวทางค่ายเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเราขายเกมนี้ได้ดีเนี่ยเราเลือกมาอีกสักหนึ่งเสริมมาทำการแปลให้เพื่อนๆได้เล่นกันต่ออีกแล้วกันนะครับยังไงก็ลองช่วยกันอุดหนุนกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยละกันคลิปหน้าผมจะมารีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย